วันนี้มาขึ้นน้ำตก กับทีมงานน้องเติ้ล น้องจอย คุณนุ่น
ยังไม่มีใครได้เติมเสบียงค่ะ
และคุณมน
คุณมาก่อนเลยค่ะ
ที่น้ำตกหินลาด เราจะทำการขึ้นเขา เขาบอกว่าจะมีบันไดขึ้นไปเรื่อยๆประมาณสองกิโลนะคะ ทางขึ้น ชึง ชึง
ทั้งสมุยเลยเหรอ น้ำประปาไปทั้งสมุยเลยเหรอคะ
อ๋อ เขื่อนเชี่ยวหลาน น้ำตกอีกหนึ่งกิโล
แสดงว่าคนต้องเหยียบจนมันเป็นร่องให้อ่ะ ใช่ไหม ตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ที่เขามาหาของป่า
เบอร์นั้น
ขวา นี่มัน
Way to
ไปซ้ายแล้วก็อันเนี้ย
waterfall.
ไปขวานี่ไงเหมือนเนี่ย ใช่แต่ว่าอันนี้ไงวังข้างวังข้างนี่มันอยู่ตรงนี้ไง
นี่ วังฟ้างไปทางซ้าย
เหรอ
waterfall ไปทางขวา เราเลือกไปทางขวานะคะ แต่อีกสองคน ไม่รู้ไปทางไหนแล้ว
ไม่มีเสียงตอบรับด้วยอ่ะ ที่เราไปถ่ายรูปเขาก็น่าไปไกล สองคน ไม่สนเลยว่าเราจะขึ้นถ้าสมมติเราไม่ขึ้นไปอ่ะเราสองคนนั้นอ่ะ
เย้ สวยมากเลย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเต้นนั่งอยู่ตรงนั้นก่อน ว้าว น้องเต้นอยู่บนนู้น เดี๋ยวฉันจะไปถ่ายรูปให้น้องเต้น ก่อน ฮึบ ว้าว สวยมากเลย เราจะขึ้นไปข้างบน โดยการค่อยๆไต่น้ำตกกันขึ้นไปเรื่อยๆ
ข้างบนมันมีอย่างเนาะข้างบน
ตรงนี้น้ำตกนี่ ตรงนี้น้ำสวยจัง โอ้
ดำหยม
มีความสุขจังเลย ลงแต่น้ำเค็มมีความสุขจังเลย
ดำได้ ถ้าเค็มดำมาได้
ในที่สุดเราก็เจอน้ำจืดนะจ๊ะ
แองมันบดได้กว่า
มีความสุข ความสุขเล็กๆ
อืม
ม่วนวะ
นั่นนะ
ม่วนกะ นานๆเจอน้ำ จืดนะคะ ปกติเล่นแต่น้ำเค็ม นานๆเราก็จะเจอแต่น้ำจืด โอ้ยเย็นมากเลย มากันแต่เช้ามาเล่นน้ำ ส่วนคนนี้จะพยายามหา position ในการถ่ายรูป ส่วนคนนู้น เดินเกะกะเฟรมเพื่อน ส่วนอีกคนไปไหนแล้วมันนู่นอยู่นู่น เราจะย้ายไปอีกหนึ่งแอ่งนะคะ ขึ้นไปข้างบน ย้ายขึ้นไปอีกหนึ่งแอ่ง เราจะไต่กันขึ้นไปเรื่อยๆบนนู่น บนนู่นนะคะ จริงๆระยะทางจนถึงปลายสุดมันสองกิโลแต่ว่า เรายังเดินไปไม่ถึง ไม่ถึงสองกิโลนะ นี่คือจุดที่เราพยายามปีนขึ้นมา สวยมาก สวยมากจริงๆ โอ้ย ได้แล้ว แอ่งนี้ลึกนะคะ น้ำลึกใช้ได้เลย โดดลงมาน้องบอกเท้าไม่ถึงพื้นกันเลยทีเดียว ใครว่ายน้ำไม่แข็งไม่แนะนำ พร้อม สิ่งที่เราได้มา
มื้อเช้ามากินมื้อเช้า breakfast มากิน breakfast ที่น้ำตกค่ะ
อุ๊ย มากินเบรกฟาสต์ น้ำตกไก่คนละขา ข้าวเหนียว
น้ำพริกแล้วเหรอ
ไม่มีค่ะ
น้ำพริกตาแดงตาดำเหรอแยกมาได้กัน
เสียดาย เสียดายไม่ได้เอาน้ำพริกมา กลับกันแล้ว ถึงแล้ว เราลงมาถึงแล้ว หลังจากไปบริจาคเลือดให้ยุงมา นี่นะคะ ถึงลานจอดรถแล้ว คนก็เริ่มมา เริ่มสว่างคนก็เริ่มมา เพราะว่า มันร้อน อากาศมันร้อนนะคะ มันอ่วม แต่ตอนที่เรามาเช้ามากยังไม่มีใครมา <sighs> คุณจอย และ ทีมของเรา <sighs> ในที่สุด ก็ถึงลานจอดรถ กลับบ้านกัน จบทริปน้ำตกหินลาด บ๊ายบาย
ขยะมาสามชิ้นสี่ห้าชิ้นด้วย
<laughs> เก็บขยะลงมาด้วย